ถ้าเราจะพูดถึงสักคดีที่เกี่ยวกับการฆาตกรรมต่อเนื่องที่โหดร้ายและมีเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อที่ผิดแปลกรวมถึงไสยศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง คงไม่พ้นคดีนี้ครับ ในทุกยุคทุกสมัยมนุษย์เรามักไขว่คว้าหาทางลัดเพื่อเปลี่ยนโชคชะตา ไม่ว่าจะเป็นความร่ำรวยรักแท้หรือแม้แต่อำนาจลี้ลับ หลายคนยอมเดินเข้าสู่เส้นทางแห่งมนต์ดำและพิธีกรรมโบราณที่ถูกสืบทอดผ่านเงามืดของความกลัว และหนึ่งในคดีที่ทำให้โลกต้องตะลึง คือเรื่องราวของชายผู้หนึ่งซึ่งได้รับการยกย่องและได้รับสมญานามว่าเป็นหมอผีผู้มากด้วยวิชาในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งบนเกาะสุมาตรา ทว่าแท้จริงแล้วเขาคือฆาตกรต่อเนื่องที่ฝังเหยื่อของเขาทั้งเป็นและพรากชีวิตหญิงสาวไปกว่า สี่สิบ คนเพื่อทำพิธีกรรมที่เขาเชื่อว่าจะทำให้ตนกลายเป็นอมตะและมีพลังเหนือมนุษย์สิ่งที่น่าสะพรึงไม่ใช่แค่จำนวนของเหยื่อครับหรือคือความโหดร้ายของวิธีการแต่คือความเชื่อมั่นในสิ่งลี้ลับที่ฝังลึกอยู่ในวัฒนธรรม และการที่เหยื่อเองก็เต็มใจเดินเข้าสู่กับดักแห่งความตายโดยไม่รู้ตัวเลยว่าตนกำลังเผชิญหน้ากับปีศาจในคราบมนุษย์ นี่ไม่ใช่เป็นเพียงคดีฆาตกรรมธรรมดาแต่มันคือบทสวดดำแห่งความวิปลาส ที่ปะปนทั้งไสยศาสตร์ความเชื่อโบราณและความตายที่ไม่มีทางไถ่ถอน สวัสดีครับผมนิน The Mythos Requiem ในค่ำคืนวันพุธอย่างนี้ผมต้องมาเล่าเกี่ยวกับคดีผีให้คุณผู้ชมฟังอยู่แล้ว และในวันนี้นั้นคือคดีฆาตกรรมไสยศาสตร์ลี้ลับที่เหี้ยมโหดและวิปริตที่สุดในอินโดนีเซีย หากคุณผู้ชมพร้อมแล้วกดไลค์กด Subscribe แล้วเราไปลุยกันเลยครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องของ Ahmad Suradji เรื่องราวของ Ahmad Suradji นั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่คดีฆาตกรรมธรรมดาครับแต่เป็นหนึ่งในคดีฆาตกรรมและคดีฆาตกรต่อเนื่องที่หลอนและน่าสะพรึงที่สุดของอินโดนีเซียซึ่งแฝงไปด้วยมนต์ดำความเชื่อไสยศาสตร์และพิธีกรรมชวนขนหัวลุกจนกลายเป็นตำนานมืดในวงการอาชญากรรม นาย Ahmad Suradji เป็นชาวอินโดนีเซียโดยกำเนิดเขาเกิดเมื่อวันที่สิบมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ในเมืองเมดัน เมืองใหญ่และศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซีย ในสายตาของคนทั่วไป เขาดูเป็นเพียงแค่ชายคนหนึ่งที่ประกอบอาชีพเลี้ยงวัว เพาะพันธุ์และขายวัวเป็นหลัก ดูเผินๆเหมือนเกษตรกรธรรมดาครับ แต่ภายใต้ใบหน้าที่สุขุมและคำพูดที่ลุ่มลึกนั้น กลับแฝงด้วยสิ่งที่ยากจะเข้าใจ นั่นไม่ใช่การเลี้ยงชีพเพียงอย่างเดียวของเขาครับ เพราะในอีกด้านหนึ่งที่มืดดำกว่านั้น Ahmad Suradji ถือตัวเองว่าเป็นดูกุล หรือหมอผีผู้เรืองอาคมในสายตาชาวบ้าน ด้วยชื่อเสียงในการทำพิธีกรรมเรียกทรัพย์ เสริมดวง และลงคุณไสยให้กับผู้ที่มาว่าจ้าง เขาเริ่มมีลูกค้าจำนวนมาก และค่อยๆสร้างฐานความเชื่อที่แน่นหนาในสังคมเล็กๆแห่งนั้น แต่เบื้องหลังของการทำพิธีกรรมเหล่านั้น คือการนำพาชีวิตผู้คนไปสู่ขุมนรก เหตุการณ์เกิดขึ้นจากค่ำคืนหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เมื่อเขาฝันถึงพ่อที่เสียชีวิตไปแล้ว ในฝันนั้นพ่อของเขาปรากฏตัวขึ้นในรูปลักษณ์ที่เร้นลับ พูดกับเขาด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า ลูกเอ๋ย หากเจ้าต้องการพลังวิเศษ เพื่อใช้รักษาผู้คน และกลายเป็นผู้วิเศษในโลกนี้ เจ้าจงสังหารหญิงสาวจำนวน เจ็ดสิบ คน แล้วดื่มน้ำลายของพวกนาง นั่นจะเป็นกุญแจที่เปิดประตูสู่อำนาจเหนือมนุษย์ อามัดตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกสะพรึง แต่ก็ศรัทธาในนิมิตโดยไร้ข้อกังขา เพราะในวัฒนธรรมของเขา ความฝันจากบรรพบุรุษถือเป็นคำสั่งศักดิ์สิทธิ์ จากวันนั้น เขาจึงเชื่อสุดใจว่าหากทำตามเขาจะกลายเป็นผู้ทรงพลังที่ไม่มีผู้ใดเทียบเคียงได้ การสังหารหญิงสาว เจ็ดสิบ คน เพื่อจะได้ดื่มน้ำลายของศพของพวกเธอ เป็นวิธีการที่เขาเชื่อว่าจะเปลี่ยนร่างของตนให้กลายเป็นภาชนะของพลังเร้นลับ เพื่อทั้งรักษาโลก ลงคุณไสย และครองความยิ่งใหญ่เหนือหมอผีคนใดในแผ่นดิน ลูกค้าของเขาส่วนใหญ่มักเป็นหญิงสาวผู้กำลังเผชิญกับปัญหาชีวิต ทั้งความรักที่สั่นคลอน แฟนที่นอกใจ ความปรารถนาจะให้ชายคนรักกลับมา หรือแม้แต่ความฝันที่จะมีลูกในครอบครัวที่ไร้ทายาท พวกเธอล้วนมาหาเขาด้วยความหวัง ว่ามนต์ดำจะให้สิ่งที่ชีวิตไม่สามารถมอบให้ได้ แต่สิ่งที่รอพวกเธออยู่ ไม่ใช่คำตอบของปัญหาครับ หากแต่คือหลุมศพตื้นๆ ที่มีเพียงอ้อยและเงาของปีศาจเป็นพยาน ตลอดระยะเวลา สิบเอ็ด ปีของการก่อคดี Ahmad Suradji ทำการลวงหญิงสาวอย่างเงียบงัน เขาจะพาเหยื่อไปยังที่เปลี่ยว ซึ่งส่วนใหญ่มักเป็นสวนอ้อยบริเวณใกล้บ้านของเขา แล้วหลอกให้เหยื่อรวมพิธีกรรมด้วยการฝังร่างเหยื่อทั้งเป็นในดิน โดยให้โผล่เพียงท่อนบน เหมือนเป็นการบูชาพื้นแผ่นดิน จากนั้นเขาจะบีบคอเหยื่อด้วยสายเข็มขัดหรือมือเปล่า จนเหยื่อสิ้นใจ แล้วจึงดื่มน้ำลายของผู้ตาย ก่อนจะกลบดิน ปล่อยให้ร่างนั้นเน่าสลายเงียบงันในเงาอ้อย ตลอดเวลานั้นไม่มีใครล่วงรู้ว่าใต้พื้นดินอันเงียบสงบนั้นซ่อนร่างไร้วิญญาณของหญิงสาวกว่า สี่สิบ คน แต่แล้วความลับก็ไม่มีในโลก เหยื่อรายสุดท้ายคือจุดเริ่มต้นของจุดจบ หญิงสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปี ชื่อศรีเขมาลาเตวี ได้เดินทางไปหาอามัดเพื่อขอให้เขาทำพิธีกรรมเสริมดวงเรื่องความรัก เธอเชื่อมั่นในคำร่ำลือและไม่เคยคิดเลยว่านั่นจะเป็นวันสุดท้ายของชีวิต เมื่อเธอหายตัวไป ครอบครัวของเธอรู้สึกผิดสังเกตทันที ด้วยความเป็นห่วง พวกเขาจึงไปแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจ พร้อมเล่าให้เจ้าหน้าที่ฟังว่า เธอน่าจะไปบ้านของสุราจีเพื่อทำพิธีกรรมอะไรบางอย่าง และไม่นานหลังจากนั้น เจ้าหน้าที่ก็ทำการสืบสวนและค้นหาจนในที่สุดครับ และแล้วก็พบศพของเธอถูกฝังอยู่ในสวนอ้อย ห่างจากบ้านของ AhmadSuradji เพียงไม่กี่สิบเมตร และก่อนที่จะเกิดเรื่องราวทั้งหมดนี้ เราต้องเล่าย้อนไปในวันที่เกิดเหตุ ก่อนจะพบศพของเหยื่อเพียงสามวัน วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นวันสุดท้ายในชีวิตของหญิงสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปี ศรีเขมาลาเดวี เธอได้ว่าจ้างชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อว่าแอนเดรียส ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทหรืออาจจะเป็นแฟนหนุ่มในสายตาคนรอบข้าง ให้พาเธอไปส่งยังตำหนักของ AhmadSuradji สถานที่ที่ชาวบ้านต่างหวั่นเกรง แต่ก็มีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่แวะเวียนไปด้วยความหวังจะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของตน และก่อนที่เธอจะลงจากรถ เธอหันไปบอกกับแอนเดรียสอย่างแน่วแน่ว่า ห้ามบอกใครเด็ดขาด และไม่ต้องมารับ คำพูดนั้นอาจดูเรียบง่าย แต่กลับแฝงไปด้วยความลึกลับ ราวกับเธอรู้ตัวว่ากำลังก้าวเข้าสู่โลกอีกใบ ที่ไม่มีทางจะย้อนกลับ แม้แอนเดรียสจะรู้สึกแปลกใจและกังวล เพราะโดยปกติหากใครเข้าไปยังตำหนักของสุราจี การจะกลับออกมาต้องมีคนมารับเสมอ เพราะสถานที่แห่งนั้นอยู่ในเขตสวนอ้อยห่างไกล ไม่มีเส้นทางหลัก ไม่มีรถโดยสาร ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ แต่เขาก็ทำตามคำขอของเธอโดยไม่ซักถามอะไรเพิ่มเติม และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม สุดท้ายเธอก็ไม่เคยกลับออกมาจากตำหนักแห่งนั้นอีกเลย และร่างของเธอที่ถูกพบในที่เกิดเหตุนั้น เป็นร่างเปลือยเปล่า ถูกบีบรัดคอ และฝังตื้นไว้ในไร่อ้อย ไม่มีเครื่องแต่งกาย ไม่มีเครื่องประดับ มีเพียงพื้นดินและหญ้าอ้อยที่ลู่ลงเงียบๆเป็นพยาน ความลับของการก่อเหตุของ AhmadSuradji เริ่มปริรอยอย่างช้าๆ เพราะโชคชะตาได้พาเขาใกล้จุดจบโดยที่เขาไม่รู้ตัว วันหนึ่งชายชาวบ้านคนหนึ่งได้เดินทางไปยังบริเวณสวนอ้อยเพื่อตัดหญ้าไปเลี้ยงวัว เหมือนกับที่ทำประจำทุกเช้า แต่สิ่งที่เขาพบในวันนั้นกลับเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เพราะเมื่อคืนก่อนหน้านั้นมีฝนตกหนักลงมา จนทำให้ดินบริเวณที่ใช้ฝังศพของอามัดเกิดพังทลายบางส่วน เขาสังเกตเห็นว่าดินบริเวณหนึ่งดูเหมือนถูกขุดและกลบอย่างไม่แนบเนียนนัก แถมยังมีบางอย่างโผล่พ้นจากดินเล็กน้อย คล้ายกับเส้นผมหรือเศษเสื้อผ้า ความรู้สึกไม่ชอบมาพากลแล่นเข้าจู่โจมหัวใจของชายคนนั้นทันที เขาเดินเข้าไปใกล้ๆและพยายามจะมองให้ชัด สิ่งที่เขาเห็นคือส่วนหนึ่งของร่างมนุษย์ที่เริ่มเน่าเปื่อย ชายคนนั้นตกใจสุดขีดทำอะไรไม่ถูกอยู่พักหนึ่ง แต่เมื่อรวบรวมสติได้เขารีบวิ่งไปแจ้งชาวบ้านที่อยู่ใกล้ที่สุดให้มาช่วยกันดูสถานการณ์ และเมื่อชาวบ้านจำนวนหนึ่งมาถึงต่างก็ร่วมกันช่วยขุดตรงที่จุดที่ชายคนนั้นชี้ไว้ และแล้วสิ่งที่พวกเขาขุดขึ้นมาก็คือร่างของหญิงสาวคนหนึ่งที่ไร้ชีวิตฝังอยู่ในท่าตะแคงดวงตาเบิกโพลงมือทั้งสองข้างยังจิกดินแน่นราวกับดิ้นรนเป็นครั้งสุดท้าย ความเงียบได้ถูกกลืนหายไปด้วยเสียงอุทานและความหวาดกลัวของคนทั้งหมู่บ้าน ในตอนแรกไม่มีใครรู้ว่าเธอคือใครจนกระทั่งข่าวการพบศพแพร่กระจายออกไป และเมื่อข่าวไปถึงหูของแอนเดรียสเขารีบเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุด้วยความรู้สึกที่หนักอึ้ง และเมื่อเขาเห็นร่างนั้นก็ยืนยันได้ทันทีว่านี่คือร่างของสีเขมาราเดวี หญิงสาวที่เขาเป็นคนไปส่งถึงตำหนักเมื่อสามวันก่อน วันที่แอนเดรียสเข้าให้การกับตำรวจเขาเล่าทุกอย่างอย่างละเอียด ตั้งแต่การรับเธอจากบ้านไปส่งถึงหน้าตำหนักของ AhmadSuradji และคำสั่งห้ามไม่ให้กลับไปรับอีก คำให้การของเขาทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มตั้งข้อสงสัยอย่างจริงจังเพราะว่าเขาเป็นคนสุดท้ายที่เห็นเธอยังมีชีวิตอยู่ แม้ในตอนแรกอามัดจะให้การปฏิเสธทุกอย่างเขาปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับการหายตัวไปของหญิงสาวแต่สุดท้ายความลับก็พังทลายครับ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการค้นบ้านของ AhmadSuradji อย่างละเอียดและพบหลักฐานสำคัญที่ไม่อาจปฏิเสธได้อีกต่อไป พวกเขาพบกระเป๋าถือและเครื่องประดับบางส่วนของสีเขมาราเดวีซุกซ่อนอยู่ภายในบ้านของเขา นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปิดโปงทั้งหมด วันที่ สามสิบ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการจับกุม AhmadSuradji และเริ่มกระบวนการสอบสวนอย่างเข้มข้น ในช่วงแรกเขายอมรับเพียงแค่ว่าได้ฆ่าหญิงสาวไปเพียงแค่ สิบหก รายภายในระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมาโดยอ้างว่าทั้งหมดเป็นความจำเป็นในการทำพิธีกรรมและเขาไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องไปไกลถึงขนาดนั้น แต่เมื่อตำรวจค้นหาต่อไปภายในบ้านก็พบหลักฐานเพิ่มเติม มีเสื้อผ้าเครื่องประดับและของใช้ส่วนตัวของหญิงสาวอีกถึง ยี่สิบห้า รายที่ไม่มีรายชื่อปรากฏในการสารภาพครั้งแรก เมื่อเผชิญกับน้ำหนักของหลักฐานและแรงกดดันจากตำรวจ AhmadSuradji จึงยอมรับสารภาพออกมาทั้งหมด ผมฆ่าผู้หญิงไปทั้งหมด สี่สิบสอง คน ภายในระยะเวลา สิบเอ็ด ปี เหยื่อของเขามีอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีไปจนถึง สี่สิบ ปี หลายคนเป็นโสเภณีหรือหญิงสาวที่สิ้นหวังในชีวิตที่เดินทางมาหาเขาเพื่อขอทำคุณไสยให้กับคนรักหาคู่หรือทำให้ชายในฝันหลงไหล และเหตุผลที่ทำให้ฮาอามัดสุราจีสามารถก่อเหตุได้นานกว่าสิบเอ็ดปีโดยไม่ถูกจับก็เพราะว่าผู้หญิงทุกคนที่ไปหาหมอผีล้วนไม่กล้าบอกใครเพราะอับอายที่ต้องพึ่งไสยศาสตร์หรือกลัวจะถูกตำหนิว่าหลงงมงาย ดังนั้นพวกเธอจึงหายตัวไปอย่างเงียบงันและไม่มีใครสังเกตเห็นการหายไปของพวกเธออีกเลย ทุกคนที่ก้าวเข้าไปในตำหนักของอามัดต่างคิดว่ากำลังจะได้รับพรแห่งโชคชะตาแต่กลับพบกับคำสาปแห่งความตายที่ไม่มีวันแก้ไขได้อีก ในตอนที่ตำรวจเริ่มสอบสวนแรงจูงใจของเขาคำสารภาพที่หลุดออกจากปากของ AhmadSuradji กลับทำให้เจ้าหน้าที่ผู้คร่ำวอดในวงการสืบสวนถึงกับตาค้างและอึ้งกับสิ่งที่ได้ยิน เขาเล่าว่าเหตุผลที่เขาต้องฆ่าคนไปมากถึงสี่สิบสองศพเกิดจากความเชื่อฝังหัวที่ได้รับจากความฝันอันแปลกประหลาดเมื่อหลายปีก่อน ในความฝันของเขาเล่าถึงพ่อของเขาซึ่งเป็นหมอไสยศาสตร์ชื่อดังในอดีตได้มาปรากฏตัวต่อหน้าในยามค่ำคืนที่เขากำลังนั่งสมาธิและพ่อของเขาได้พูดให้เขาสังหารคนถึงเจ็ดสิบคนเพื่อดื่มน้ำลายของศพและเป็นหมอผีที่ทรงพลังและแข็งแกร่ง นั่นคือคำทำนายคำสั่งหรืออาจจะเป็นคำสาป อามัดกลับตีความด้วยตัวเองว่าหากทำพิธีให้สมบูรณ์แบบเขาจะต้องฆ่าหญิงสาวเหล่านั้นเพื่อให้วิญญาณและพลังชีวิตของพวกเธอหลอมรวมเข้าสู่อาคมของเขา เขากล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยว่าการฆ่าจะทำให้บรรลุผลได้มากกว่า วิธีการฆ่าเหยื่อของอามัดเต็มไปด้วยขั้นตอนที่เยือกเย็นและโหดเหี้ยมแฝงด้วยพิธีกรรมตามความเชื่อส่วนตัว เมื่อมีหญิงสาวเดินมาขอให้เขาทำพิธีกรรมเสริมโชคเสริมความรักหรือขอให้แฟนกลับมาอามัดจะวางแผนอย่างรอบคอบเขาจะทำตัวเป็นมิตรอบอุ่นและรับปากกับเหยื่อว่าตนสามารถช่วยได้อย่างแน่นอน จากนั้นเขาจะล่อลวงเหยื่อไปยังไร่อ้อยซึ่งเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครสามารถเห็นหรือได้ยินสิ่งที่เกิดขึ้น เขาจะบอกเหยื่อว่าที่นี่เป็นจุดประกอบพิธีกรรมที่ปลอดภัยที่สุดต้องไม่ให้ใครรบกวน เมื่อไปถึงไร่อ้อยเขาจะขุดหลุมลึกลงไประดับเอวเตรียมเอาไว้ก่อนหน้านี้ไว้แล้วแล้วให้เหยื่อลงไปนั่งในหลุมนั้นโดยบอกว่าพลังของโลกจะไหลผ่านร่างของเธอ เขาจะเริ่มทำท่าทางท่องบทสวดท่องคาถาอยู่ด้านหลังของเหยื่อราวกับเริ่มพิธีกรรมอะไรบางอย่างอย่างจริงจัง แต่ทันทีที่เหยื่อตายใจหรือเผลอเขาจะใช้มือเปล่าหรือสายเคเบิลหรือเข็มขัดหนัง ที่เตรียมไว้รัดคอเหยื่ออย่างแรงจนเหยื่อขาดใจเสียชีวิตตรงนั้น หลังจากเหยื่อตายแล้วเขาจะก้มลงดูดน้ำลายจากปากของศพอย่างช้าๆด้วยใบหน้าเย็นชาราวกับคนไร้วิญญาณเพื่อใช้ประกอบพิธีกรรมที่เขาเชื่อว่าจะเพิ่มพลังอาคมให้กับตนเอง เสร็จแล้วเขาก็จะเปลืองผ้าและนำเครื่องประดับหรือทรัพย์สินที่มีค่าของเหยื่อออกก่อนจะฝังร่างไว้ในหลุมเดิมโดยมีสิ่งที่น่าสะพรึงคือเขาจะบังคับให้ศีรษะของศพหันไปทางบ้านของตัวเองเสมอ เพราะเขาเชื่อว่าพลังของเหยื่อจะไหลกลับมายังตัวเขาทางจิตวิญญาณ แต่เรื่องที่น่ากลัวไปอีกยิ่งกว่านั้นคือเขาไม่ได้ลงมือเพียงลำพังครับ ตลอด สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาที่เขาฆ่าคนถึง สี่สิบสอง ศพ Ahmad Suradji มีภรรยาถึง สาม คน และภรรยาทั้งหมดนี้เป็นพี่น้องกันโดยสายเลือด ภรรยาคนแรกของเขามีบทบาทอย่างมากในการจัดการกับเหยื่อตั้งแต่ต้นจนจบ ภรรยาคนที่สองแม้จะไม่ได้ร่วมมือโดยตรงแต่ก็รู้เห็นเป็นใจตลอดเวลา ไม่มีใครในบ้านกล้าขัดขืนไม่มีใครกล้าแจ้งตำรวจเพราะทุกคนล้วนตกอยู่ภายใต้อำนาจแห่งความเชื่ออันวิปริต ในที่สุดหนึ่งในภรรยาของเขาที่ชื่อว่าตูมินีก็ถูกตัดสินว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด คดีอันเหี้ยมโหดนี้เข้าสู่การพิจารณาโดยคณะผู้พิพากษาสามคน Ahmad Suradji ถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงในข้อหาฆาตกรรมหญิงสาวถึง สี่สิบสอง คดี เขาถูกพิพากษาให้ประหารชีวิตด้วยการยิงเป้า ขณะที่ตูมินีภรรยาของเขาก็ถูกตัดสินให้ประหารชีวิตเช่นเดียวกันในฐานะผู้สมรู้ร่วมคิด แต่ต่อมาได้รับการลดหย่อนโทษเป็นการจำคุกตลอดชีวิต ก่อนจะถึงวันประหาร อามัดเคยพูดกับผู้สอบสวนด้วยน้ำเสียงราบเรียบเยือกเย็นว่า ข้าผิดที่ฆ่าเพียงสี่สิบสองคนทั้งที่ถูกสั่งให้ฆ่าถึงเจ็ดสิบคน คำพูดนั้นเต็มไปด้วยความเชื่ออันฝังลึกความวิปลาสและไร้ซึ่งความสำนึก เขาพูดถึงศพเหล่านั้นราวกับพูดถึงสิ่งของหรือสัตว์ทดลอง ไม่มีความเศร้า ไม่มีความรู้สึกผิด จนผู้สอบสวนหลายคนถึงกับขนลุกซู่โดยไม่รู้ตัว วันที่ สิบ กรกฎาคม ปี สองพันแปด Ahmad Suradji ถูกนำตัวไปยังสนามยิงเป้าของเรือนจำในจังหวัดสุมาตราเหนือประเทศอินโดนีเซีย และถูกประหารชีวิตในเช้าตรู่ด้วยกระสุนปืนของเจ้าหน้าที่ สิ้นสุดชีวิตของชายผู้เชื่อว่าการดื่มน้ำลายของศพจะทำให้เขาเป็นอมตะ แต่แม้ร่างของเขาจะไร้ลมหายใจแล้วก็ตามชาวบ้านในพื้นที่บ้านเกิดของเขากลับไม่มีใครยอมรับศพกลับมาฝัง พวกเขาปฏิเสธเสียงแข็งเพราะกลัวว่าคำสาปและพลังอันดำมืดของ Ahmad Suradji ยังวนเวียนไม่ยอมไปไหน สุดท้ายร่างของ Ahmad Suradji ถูกนำไปฝังอย่างเงียบงันในสุสานของเมืองอื่น ไม่มีญาติไม่มีผู้ร่วมทำพิธีหรือแม้กระทั่งคนมาเคารพศพ เพราะไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้พลังอาถรรพ์ที่มืดมิดที่สุดในประวัติศาสตร์ฆาตกรอินโดนีเซียคนนี้ แม้ว่าร่างของ Ahmad Suradji จะถูกฝังไปแล้วแม้ว่ากระสุนจากการประหารจะหยุดลมหายใจของเขาไว้ที่เช้าวันนั้น แต่เรื่องราวของอามัด กลับยังไม่จบ ยังคงมีเสียงจากเงามืดยังคงมีเงาจากอดีตที่ไม่ยอมจากไป มีเรื่องเล่าที่กระซิบผ่านรุ่นสู่รุ่นในเมืองเมดันว่าไร่อ้อยแห่งนั้นไม่ได้ปลูกแค่พืชพันธุ์แต่มันคือที่ปลูกความตาย ไร่อ้อยที่ใช้ฝังเหยื่อทั้งสี่สิบสองร่างกลายเป็นพื้นที่ต้องห้ามสำหรับชาวบ้านเพราะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานขนาดไหนก็ตามเสียงกรีดร้องของหญิงสาวยังไม่เคยเงียบหายไปกับสายลม บางคืนชาวบ้านได้ยินเสียงร้องไห้บางรายเล่าว่าเห็นผู้หญิงผมยาวในชุดสีขาวเดินวนอยู่ในไร่คนเดียวทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นมันไม่ใช่แค่ผีคนเดียวแต่เป็นทั้งขบวนบางคนเดินบางคนคลาน บางเหมือนพยายามจะกลับบ้านของพวกเธอ และที่น่ากลัวที่สุดก็คือพวกเธอไม่ได้เดินสเปะสปะแต่หันหน้าไปทางเดียวกัน พวกผีเหล่านั้นหันไปทางบ้านของ AhmadSuradji บ้านของอามัดเองก็ถูกทิ้งร้างไปอย่างรวดเร็วหลังการประหารมันไม่ได้เป็นเพียงแค่บ้านธรรมดาต่อไปแต่กลายเป็นแท่นบูชายัญที่เต็มไปด้วยพลังงานด้านมืด แม้จะไม่มีคนอยู่แล้วแต่บางคืนยังมีกลิ่นเหม็นเน่าจากที่ไหนไม่รู้ลอยมา กลิ่นที่เหมือนหลุมศพสดใหม่ที่เพิ่งถูกกลบดิน ชาวบ้านกลัวจะเฉียดเข้าใกล้แม้เพียงเงาของกำแพงบ้านหลังนั้นเพราะมีข่าวลือว่าหากใครเดินผ่านบ้านนั้นในเวลากลางคืนอาจได้ยินเสียงกระซิบ เสียงที่พูดด้วยภาษาโบราณที่ไม่มีใครเข้าใจ ราวกับคำสาปที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ แม้แต่คืนก่อนวันประหารชีวิตผู้คุมที่เฝ้าเขาในห้องขังยังรู้สึกถึงความเป็นปกติ พวกเขาเล่าว่า AhmadSuradji พูดกับบางสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็น เขากรีดร้องออกมาเป็นภาษาโบราณ และบางครั้งก็นั่งหัวเราะกับผนังที่ว่างเปล่า ผู้คุมบางคนถึงกับลาออกหลังคืนสุดท้ายนั้นพวกเขาบอกว่ามันไม่ใช่เสียงของคนอีกต่อไปแต่มันเหมือนเสียงของบางอย่างที่อยู่ในตัวเขา นอกจากนี้ในท้องถิ่นของเกาะชวายังมีความเชื่อว่าหากศพถูกฝังผิดทิศหรือไม่ผ่านพิธีกรรมทางศาสนาวิญญาณจะติดอยู่ในโลกและอาฆาตต่อผู้ที่พรากชีวิตของพวกเขา แต่สิ่งที่อามัดทำกลับแย่ยิ่งกว่านั้นเขาตั้งใจให้ศีรษะของเหยื่อหันไปทางบ้านของตนเอง เหมือนบอกพวกเธอว่าแม้ตายไปวิญญาณของพวกเจ้าก็ต้องรับใช้ข้า และนั่นคือเหตุผลที่แม้จะผ่านไปนานเกินทศวรรษ บางคืนยังมีเงาดำเดินเรียงแถวผ่านไร่อ้อยเหมือนเดิม ชาวบ้านบางคนยังยืนยันที่ยังเห็นเงาดำเดินไปตามทิศของบ้านหลังนั้น เหมือนกำลังกลับไปหาหมอผีของพวกเธอ เรื่องนี้อาจจะจบลงในทางกฎหมายเรียบร้อยแต่สำหรับวิญญาณทั้งสี่สองดวงมันเพิ่งเริ่มต้นขึ้น เพราะเมื่อใดที่ความเจ็บปวดไม่ได้รับการชำระ เมื่อใดที่คำสาปยังไม่ถูกปลดปล่อยและเมื่อใดที่ความเชื่อยังฝังแน่นในใจ ตำนานของ AhmadSuradji จะไม่มีวันตายแต่จะกลายเป็นบทสวดต้องห้ามที่ถูกกระซิบต่อในความมืดมิด และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ครับหากคุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็อย่าลืมบอกกันไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างด้วยความสุภาพและเป็นปัญญาชนนะครับ ก่อนจะจากกันไปก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปแล้วอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก The Mythos Requiem สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี